อะไรดับดเวทิตกุบวเลกวายตะกสอซติภาพกดีกว่าดับเวทีตะหันยายุดตกสโซผูกพุทธคายีฮีเนวดาเลยไทยพีบีเอสนอเลยยี่ช่วงตั้ัตตะกลุลักษณะตั้ใครดูตัวไม่ตจะเหงียนใบใย่บ้าภาษาหนักดอนนเดียครอบเรือเอาเวกุยลอขาไม่ได้เพตัเหงีนย่างโหดเรอยากเดจตตกุบสภาพดิษฐเดออัตตะกุยสุนี่หรอกตะกสอซตะใรดูกยวดาเซอร์กลุ่มผู้หลอ จะชอบปะเนาะเวลเวด้าอคูต่อเทเวด้าเมียนมาใช้โดรนโฟมพลีชีพถล่มหมู่บ้านผาลูบ้านพังคนจิอนต,อ,อ,ตอเวนีเมตากสอซคูวว่ต่อเทเวด้าเลยอ่าไปย่อสื่อในตุเวด้าโดรนเลยบาตาติเทเวด้าเลยโฟมเนาะเกวันโดตุสีเทเววิบลอนี่เดอะอเวนเลจูทีเวลเวด้าสั่งเลยป่วนเดือดเพลิดเนาะเทเวด้าเลย กว่เดิฮาววิบลอนเด้โอซิก็ไมด้ดตาบ้าดูบ้าที่เลดรงอาตาจุจวที่อาตาต็มลงใหญ่นี่เนาะตัก็โซคระข่เด้อใช้พีบีเอสเนาะเพื่อเราไปได้เพคคีตะชี้กิ๊โตกชิเย็ดเพืนอจะทำยังไงเาะเราเพราปุกีอ่กูตนารีเบลเลคินารีค่ะค่ะก็ใคนนี่เดเลยอยู่อนนี้เพื่อยะชิ่นเาาตาเสริงต่อขายม่อครยรอ มือห่าหลเยนารีจะอกตอเนี่ยโอ้ตากะซอนนี่กุยเวด้าซูมินเนี่ยกยเวดารอยู่กลอเนาะแต่เวททหารเมียนมาใช้โรนพลีชีบประดิษฐ์จากโฟมสองลามเอาไว้เนี่ยมีกุยขาวเวด้จัดนี่แต่เได้าไปหย์สื่เวด้โดรนทูซีเลยชมวัดดูชมวดแล้กระจายกระจเท่าได่ล้วอยู่ชมวดมอไปยดกระจายกรเท่าไปหรอเออตีเท่าไหร่แล้โฟมเคลนเนี่คีบี้แต่เวด้า วีบร้อนนี้บินถล่มหมู่บ้านผาลูตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากดอดตรงคิบิเนเตเวเลยอยู่หลอตูซีเวดาสะเลสวอผาลูเลอเอาออเวดาตะคอตรงว่นหลอดตาดอวิแม่สอดตากอากอรี่ผาลูเนี่ยอยู่ช่วงวันตากกันเมลและแม่โกนเกณฑ์เลยนี่ตะกบะเอ่ออาโคตะตอนนี้เตเวเดาทำให้บ้านเรือนเสียหายแพะแม่ลูกสองตัวอสองตัวตาย notte venera le atà yulò tusi de blò yai ni de pòde have work we blò ni le bas ti venera metterle dopo mochi du ti venera le dro tusi de blò yai ni ò we blò ni de ve le mi pù bàt jeep lai lai เราป่าบ้านลูบ้าทีเดโอซิโกเวด้า w g เลิฟอเวไปยหอัดรูตุสีตะีเนี่ยอ๋อวิบลอนี่เด้อกุยโดเวด้าซูเมนญาติเจตเวดาขณะที่กองกำลัง KNU ตรวจสอบพบเป็นโรนขนาดเล็กติดระเบิดหลอเลิ่กันยอสู่ทุกป่านี่เด้อเลยสมิสมูเวด้าอ่าไปยออัดรงปไปบ้าบ้าพวกคีบีอีนี่ที่เวด้าเลิมมีเวด้าโดชิโกโฟลอเตเว บา้าทนนีเเนียเจอกันดูขาวไว้ได้ด,ดอกมีปูที่าา้อาอ่ีแต่เดียอยู่รวเราเนี่เดี๋ยเิข้วา,า,าว้า,วา,ดา,วดาดตาฮักูฮาวตามบันบัตตีไว้ด้เนี่ยรอวิบลาเนี่ยกลวยกัะโดไว้เมญาลากเตอร์เจอเวไสถานการณ์การสู้รบยังคงดำเนินต่อเนื่องแต่เบาลงหลังไฟเมียนมาสูญเสียกำลังพลจำนวนมาก เดวด้าไม่เลยตาอุดปะลยตาดูตาอยากแต่กับป่าคอนี้ดูขคาไนี้เดวด้าตาดูดูอดีบ้าชั้นได้จกจราหรอผ่านรูเนี่ยเอ่อเตาขอวลือเดวดาไปยอนึกกับป่านี้บ้านคือเดวดาดอตาบ้านดูบ้านที่ดอตาสีตาปะอาุมแนีรอตากสะอนนี่กลวเดวดาตืนเพนนี้่หรออาโรนี่เนาะอย่ากวัาเลยตากอลูไทยพีบีเอสพูดเราเดวดานี่เด้อ อ่าบาฮาวีรากะดึกเผือกโดภาระบาโดเดรีชโหมตะก็ม no? ah ีปาลอุลด sure ึกเผือกแนวปูรอเนาะอาวัยนาที่บ้านเรามีคู่น oh ี่เดอ่าอ no? ู้ส right? no? ึกาะตะกัวกวนชื่อนั่นก็มีตาคุยบาดอเนาะอยู่เราตัดนี่เจชโหมตะก็เลยรอเตปูร่อเวตะเดอ่ากับบ้านรับกับฮีจาติติจีจานนี่บ่เนาะอาวัยเนี่ยตรงโตฮุดบิ ဘယ်မှာတော့ကပ်ဖြစ်နေချို့တာကတော့တဲ့ဗလာတဲ့တပ်လိုပူဒာဒီတော့တော့တက္ကသိုလ်တွေဗလာပဲကွနော်အတန်းလေးပါစတီဗလာမေတလေမူဖူခီဒူတာစီဝိဒါဒါဖို့တီဝိဒါဒါမွန်နီနော်တဲ့မန်ပါပါเออအဝေးနေတယ်မေဝလာအာတာဝလာအာ Thai PPS ဒီနေတော့ပို့စ်လောက်ကပဲနာဒီချုံတာတာဟိခိုက်ကေကေပါပဲလာမတ်အတိအမနော်ဒီတော့မြင့်ကမာပါနေโอเคညာနော်အဝေးနေတယ်မေဝနာတက္ကသိုလ်ကဖို့တခါ รอเลท้ายพีพีเอสนอเฮกวยลอดุติญาพเวดาติตะพ่านเนาะกวาลาปะลุบัดทีนี่เทวดาหลายคนหลายคนก็ดีนะไม่เปลี่ยนกันคนอีกประเทศปาพาเอออคุตะตอนนี้นอไว้นี่เนี่ยปัจฉิมลออ่าปิยอตัสสุเวดาจรติตะพ่านอีกตะไม่เลออัลลอเตลือเสือตันลบัดนะฮะเลยลอเตลือบัดคู่คออคุนนี่นอตะลึกปิยนี่ที่ตอนปัจฉิมญาสุรอนาจโล กว่าไปอัตาคู่ตูนากันเนอหรอกนาะว่าว่าเบ้าีเมเจิลสี่สีกะนากว่าเดี๋ยวเราผูกีที่บ้าเอาไหมาเวน่าจะหรอกขาเรารลุพาดูดีตอนเราผูกขีเรืองสกเยนกับแลาเลบาปาอีซาปาตาหาล้อเลบามันตงหลอกว่ากรอบว่าเป็นหาปาถั่ปชวเออโอ้จีอาคุนเรนเริ่มพลุเดี๋ยบ้าซีงเดวปาเมเจรกระดดจีอาคนนี้หมาบ้านะเราเอาไปนี่ไม่เวน่าะโยน์ตือัตา สุเวดาตาดูตายหญ่เลยตู้รตาพน้องเลยอัธเกตรอที่รเชบ้าบ้าลูลูบะอัตาในเดอแพงคูกตนากันเนอหรอเนองวด้าตลอดชนอคมาบเดีสืออาคาลนตาในโยบกว่าแพงกรูคีหาท่อนี่เลารอเดไม่บ้าชีบ้าทบ้าฟัางยอมบ้าบันเดบ้าบ้าลออจ่าบะอากุฎาปยโยนักีอัตรดชนระกาบาเนาะเออเดอะตคานจีเว้ไม่ไดาจะรวปบ้าบ้าก็รบตีเนี่ยทีไม่พวฒนาอะไร Ya chung da leua pui mi u ni ku bai da test ah sia mu pwa le away ka juta do apa ka lo no me be le ah atik chem dum da ni ti bai da form lo er aku da ta ni chung da tameng do le u do alu tu pui tu ba no ata he lo ti ha wo na kita me lo ko bai da ba ji jan ni no de chung da de me su bai da song la pui tu เนดูอาตารลือบุลเลสีดูก็อาหมดอาคดาเวสตรฟอกูเก็บได้ทุบปลียนมาบ้าิตใจายลอกโอเคเอาไว้ไม่ไว้ได้ไทยพีบีเอสหอดอาจารย์กสอกปะพลาดดูสิเนี่ทีบอลกกโปรเทย์ลอกนด้